ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติได้พูดถึงกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงการที่นางสาวทานตะวันก่อเหตุก่อกวนขบวนเสด็จ
ก็สิ่งที่รัฐบาลจะต้องปรับเปลี่ยน ควรที่จะมีอะไรบ้างซึ่ง ตามกลไกของรัฐสภาก็มีกลไกตามอย่างที่เห็นแล้วว่าเดือนเมษา
บอกว่าตัวเองก็รู้สึกไม่สบายใจที่นายพิธา พยายามใช้วาทกรรมคนรุ่นใหม่มาแบ่งแยกคนในสังคม
เป็นต้นไปก็น่าจะพอที่จะเห็นภาพ แล้วก็
ทั้งที่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายย่ำยีหัวใจคนไทย
สามารถที่จะรวบรวมข้อมูลที่เราทำงานทุกๆอาทิตย์แล้วก็
แนะว่าอย่าใช้วาทกรรมมาปลุกระดมคนรุ่นใหม่
ชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนและก็ทาง รัฐบาลได้ทราบด้วย แต่อย่างไรก็ตาม
เพราะคนรุ่นใหม่อีกจำนวนมากก็ไม่ได้เห็นด้วยและก็รังเกียจกับการกระทำของนางสาวทานตะวันกับพวกในครั้งนี้
ถ้ามีเหตุการณ์สำคัญที่เราคิดว่ารอไม่ได้ถึงเดือนเมษาก็จะใช้กลไกสภา
และนายพิธาควรออกมาแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้
อย่างเช่นกระทู้เป็นต้นรวมถึงการทำงานกับเพื่อนๆสื่อมวลชนในการแถลงข่าวเพื่อที่จะให้ทิศทางในการบริหารราชการแผ่นดินเป็นประโยชน์และก็เป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนครับ
ในฐานะที่เป็นอดีตนายประกันให้กับนางสาวทานตะวัน และยังเคยอภิปรายสนับสนุนนางสาวทานตะวันในสภาด้วยค่ะ
เมื่อกี้เราได้เห็นแผน
มาดูทางคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะคะเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติได้โพสต์ผ่าน X หรือว่า Twitter นะคะถึงพฤติกรรมก่อกวนขบวนเสด็จระบุว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องควรจะทบทวนแผนและแนวทางการปฏิบัติให้รัดกุมและเร่งรัดการนำผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีโดยเร็วซึ่งรวมไทยสร้างชาติเตรียมยื่นญัตติด่วนต่อสภาเร่งหาแนวทางการป้องกันปราบปรามพฤติกรรมข่มขู่ท้าทายให้ร้ายป่วนขบวนเสด็จค่ะ
ค่ะและล่าสุดนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้โพสต์ใน X และก็ Facebook นะคะบอกว่าได้หารือกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนายตำรวจระดับสูงทั้งนครบาลตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมืองในการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญไม่ให้ประเด็นนี้กลายเป็นเครื่องมือที่ถูกใช้โจมตีทางการเมืองของทุกฝ่ายหรือว่าอาจจะมีมือที่3มาฉวยโอกาสในการสร้างสถานการณ์และที่สำคัญเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลและในฐานะนายกขอย้ำว่าประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรัฐบาลมีหน้าที่ถวายการอารักขาและรักษาไว้ซึ่งพระเกียรติยศของสถาบันเชื่อว่าคนไทยเห็นตรงกันในเรื่องนี้นะคะ